โอ้ย ปันหุ่นหนึ่งไฟวะครับพี่น้อง
ไอ้น้องไส้นี่บ่เดียว
สองน้อยๆมีตัวผู
ใส่ล่ะ
อ๋อมาถามทกเลยเนาะเท่าไหร่พี่ขาย สองน้อยๆบ่ เอองวดตัวผู พอหมอตลาดละค่อนข้างจะอืดเด้อพี่น้องขายราคาถูกๆเนี่ยเด้อ บัดนี้บ่แม่นมีแต่ผู้เด้องัวแม่แม่ลูก
แม่ลูกสองในท้อง
ตัวเดียวบ่ตัวนี้ตัวเดียวบ่
บอครับแม่ลูกมัน KF31 มีใบพอ
อ๋อนี่แม่นี่สมแล้วเนาะ
แม่นี่ท้องประกันม่านให้ 3เดือน
ประกันม่านพร้อม3 เดือนเนาะ
ทองออกฟอร์ด
ท้องออกฟอร์ด
ทองออกฟอร์ดเอาใบมานำบ่มีใบบ่
เอาใบมานำอยู่แต่ว่าอยู่ในรถ
อยู่รถเนาะเออออกฟอร์ด
ไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้แบบถ่ายรูปไหม
เออเอา
แต่ว่ามีใบทั้งแม่ทั้งลูกเลย
แม่เพิ่นนี่สายพันธุ์หยังนี่หูจังซี่แม่
เป็นบรามันลูกกระทบ
ลูกกระทบเนาะหูมันสิยาวซ้ำปากเกิน
บ่ถึงปากปานใดเลย
บ่ถึงปากเนาะน้อยหนึงเนาะ
ได้อยู่
เป็นบราห์มันลูกกระทบ
แอนหัวหลุนทั้งแม่ทั้งลูก
นมแล้วก็ดีพี่น้องครับนมใหญ่ๆนี่ให้นมลูกดีนมซีน้ำรางได้เครื่องดำเครื่องดำ
นมซี
อะไรลูกก็เบิ้งอะไรลูกก็เบิ้ง เครื่องดำพี่น้องครับเครื่องย่างหอด เครื่องย่างหอดอุ้ย เครื่องย่างหอดหอดขาเด้อพี่น้องครับ แน่แหวกให้เบิ้งเลย ผ่านนี่หิมพดแล้วเนาะ
ผมตรวจอุลตราซาวด์แล้วครับ
คุณตัวเศร้าเนาะ
อุลตราซาวด์แล้ว
มาบัดนี้มาเบิ้งลูกเด้อบัดนี้ลูก
ประกันมัน ลูกตัวนี้เป็นของ KF31
ลูก 7 เดือนครับอีก8
KF31 ลู
วันนี้ครับ
ก7 เดือนเนาะ
ครับผม
KF31 พี่น้องแข้งขา ข้อหน้าข้อหลังพับหน้าเล่าได้ครับผม สวยๆครับ สายพันธุ์แม่บอกอนาคตข้างหน้าหนา
พูดตั้งแต่เขานั้นเราซื้อว่าถึงเราไปข่อย130,000
โอ้ เป็นเหลี่ยมเลยเนาะได้แห้งเนาะ
ครับผม
ได้หนาได้ลึกอาดพี่น้องครับลูกคนนี้
หมดทุกอย่างครับผม
หมดทุกอย่างเลย
เท่าดารา
KF31 ตระกูล KF31 เวลาเรายืนเราสิขาตรงเป็น90 องศาสังเกตยังไงแล้วก็ขาหลังเพิ่นยืนแยกๆหน่อยนึง อันนี้ตามตำราเขา
บอกเป็นสี่เหลี่ยมเลย
งามตัวนี้สวยๆตัวนี้ เบิ่งเพิ่นยืน โอ้ยลำรางโดดเนาะลำรางได้ดีครับ
สุดครับจับสุด
สุดเลย เบิ่งถ่ายรูปเบิ่งครับ บัดที่นี้ราคานี่ราคาเปิดทั้งแม่ทั้งลูก ราคาเปิดทั้งแม่ทั้งลูก
180,000ครับ
180,000เนาะ
ตัวนี้ประกันม่านออกฟอร์ด3 เดือน
3 เดือน
ลูกมันเป็นเคมีใบทั้งแม่ทั้งลูก
ทั้งใบทั้งแม่ทั้งลูก
ความสูงแม่150
150เนาะ
ความสูงลูกกัน130บวก
130บวก
ครับ
โอเค เบิ่งท้ายโครงสร้างครับ มา ฟังในตลาดแม่ลูกนี่แหละครับ คักแห้ง ห้างลมดี ราคา180,000นี่เป็นราคา
เป็นราคาห้องครับ
ห้องในทองมีอีกตัวหนึ่งออกฟอร์ดเนาะ
เมียนครับ
ซื้อสองได้สามชัวร์
ซื้อสองในสาม อุลตราซาวด์เรียบร้อยรับประกันทุกอย่างเนาะครับเนาะยืนเฮียงกันกับแม่กับลูกแม่ตัวละงามแห้ง
บ่ได้มากก็ยกได้แยกได้ครับ
แยกได้เนาะ
ครับผม
เอาถ้าแยกลูกเท่าไหร่
มันแยก
ลูกก็อยากได้หลายแล้วครับ
ได้หลาย
ถ้าแยกลูกอยากได้90
ครับ
90,000เนาะ
ครับ
อ๋อ
แม่มันก็90
90แม่มันจะได้สองไว้ไง
แม่นครับ
จะได้สองทำ
180,000 คือเก่า
มันได้ มาใส่เบอร์มาที่นี่มา
080ครับ
080
475
475
6607ครับ
6607
ครับผม
อ้าวในหอยแสงนอกที่นี่คือ
ทรัพย์สมบัติฟาร์ม
ทรัพย์สมบัติฟาร์ม
มาแต่ นี่ครับโพธิสุวรรณครับ
โพศรีสุวรรณ
ครับ
มาประจำเด้อพี่น้องทั้งโพศรีสุวรรณนี่งัวงามครับเป็นงัวงามหลายเท่านั้น เอาพี่น้องมากระโทรมาเบอร์เมื่อกี้ครับ ผมทายให้เบิ่งนานๆแน่เพราะว่าเจองัวงามมื้อนี้ นมเราได้ครับผมพี่น้องครับ
แม่เก่งครับไม่ต้องห่วง
โยด
ลูกแห่งเก่ง
เป็นลูกตัวที่ใดอะไรนี่
ลูกแรกครับนี่ลูกสองในท้อง
ลูกแรกเลยเนาะอ๋อลูกแรกลูกสองในท้อง เอาครับผมไอ้มานเด้อมื้อนี้ครับผมในห้อยนะครับไอ้มานมื้อนี้ ยอดตัวนี้ เปิดโคมแม่ลูกลูกแม่เนาะ พอเป็นมาสองโคมบ่ สาม
โค้ม
เนาะ
ครับ
เดี๋ยวสิไล่ไปทีละโคมเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมทายโครงสร้างเบิ่งก่อน นั่นล่ะเพิ่น หมอนี่เพิ่นดูดนมแม่อยู่นั่นน่ะลูกแม่ ลูกแม่นี่เนาะ
ครับ
แม่นี่แม่น่าจะเป็นงัวไทย ไทยบ้านเฮาเนาะไทยกลางเนาะ
ไทยกลาง
ไทยกลางถึงไทยใหญ่
ครับ
ลูกเพิ่นนี่สมในบ้านบ่ถึงได สมหลอด
ผสมหลอด
รอบักได้ล่ะ
หลอดของบักฮุตตัน
ฮุตตันบ่
ครับ
อ๋อลูกนี่เป็นลูกฮุตตันเด้อครับพี่น้องเด้อ ลูกฮุตตัน การันตีเดี๋ยวว่าเป็นลูกแม่ลูกกินนมกันจับจาบอยู่ครับ จักเดือนละพอลูกเพิ่นเนี่ย
ลูกได้3 เดือนเดือน4 เขา
3 เดือนบ่ 3 เดือน สิเข้า4เนาะ
ครับ
แต่แม่ท้องว่างอยู่เนาะ
ครับแม่ทองว่าง
แม่ท้องว่างอยู่เด้อเปิดตัวใดเดี๋ยวควบแม่ตัวนี้
65ครับ
ได้อยากได้65เนาะ
ครับ
อยากได้65,000ครับพี่น้องครับ
ครับรับส่งให้
รับส่งให้เนาะ
ครับต่อรองกันได้อยู่
ต่อรองเนาะไปพ่อคมต่อไป
ครับ ตัวนี้31 FK 31
KF ตัว
KF
KF31
ครับ
ลูก KF31 ครับ ใบหลอดมีเนาะพอเนาะ
ครับ
ลูก KF31 ครับ
3 เดือน4 เดือน
งัวแม่แม่ลูก ลูกแม่
ครับ ล่ำดีสวย
แม่นี่น่าจะเป็นลูก เป็นบ้าสิ้นกระทบมั้งนี่แม่นบ่หู
ครับบ้ามันกระทู้
<coughs> บ้ามันกระทบ ลูก KF31
มักลูกก็ได้มักแม่ก็ได้
โอ้ยผมว่าลูกแล้วขาทาตัวนี้ แม่เป็นนี่เป็นงัว <coughs> โอ้ยอันพ่อ <coughs> โทษนะพี่น้องเด้อ มาในเสาร์แน่มือเสาร์ โอ้แม่นี่อ่างใหญ่เนาะพอเนาะอ่างใหญ่แห้งเนาะ
ครับ
อ่างใหญ่อักหลักเลยไหมสูงแม่เพิ่นสูงร้อยเท่าไหร่
สูง 147บ่ถึง
105 147เกือบ50เนาะ
50น่ะ
ประมาณเนาะ ประมาณนั้นก็ได้
แม่ลูกบ่
ประมาณนี้เนาะ ได้อยู่ดอกครับได้อยู่
แม่ลูกว่า72
ผม 72,000เนาะ
ครับแยกได้ครับมักลูกได้มักแม่ได้
มักลูกก็ได้มักแม่ก็ได้เนาะ
ครับ
แล้วราคาแบ่งกันยังไงเวลา72,000คนละครึ่งบ่
ก็ลูกสิแพงกว่าแม่
ลูกแพงกว่าแม่บ่
ครับ
โอ้ ลูกแม่แม่ลูก
ครับ
มาตัวต่อไปมาเอาที่นี่มาตัวต่อมา ต่อมา ตัวเดียวบ่
ครับขายลูกมันออกไปเหรอครับ
โอ้แยกไปล่ะ
ครับ
ท้องว่างบ่ตัวนี้
ก็ทับมาแล้วเจ้าของเขาทับมาแล้วแต่ว่าจักสิติดบ่ติดบ่ฮู้บ่ได้ตรวจ
อ๋อ ปัน
มันมาสองรอบแล้วมันก็บ่แน่ใจนะ
สองรอบเนาะ
มันยังเป็นเลือดอยู่
ใส่มาเบิ่งเครื่องเบิ่งอันนี้
เครื่องดีครับเครื่อง
บ่สิเบิ่งว่ามันหดจังนี่
ฮะ
มันต้องไปอุ่นตาเศร้าเบิ่ง
ครับนั่นแหละผมกับบ่ทันได้อุ่น
อุ่นตาเศร้าเนาะอ้าวเปิดเท่าใดตัวนั้นจากใดเท่าใด
ครับ ตัวนี้39
39,000
ครับคุยกันได้
เป็นงัวแม่ลูกแต่ว่าแยกลูกไปละแยกลูกขายไปละ
ครับ ครับแยกลูกไปแล้ว
โอ้น้ำรางเราได้พี่น้องเด้อ
น้ำล่างสวย
น้ำรางสวยเลย
ครับ
ยาวจนหอดพับหนาเลยครับ นมซี
ต่อไปเป็นตัวที่สอง
ตัวที่สองบ่
ครับครับ
ต่อไปจะเป็นตัวที่สอง
ครับ
เอาเลี้ยงหาหยังล่ะพอ เลี้ยงหาหยัง <coughs> ตัวนี้ต้องอุ่นตาเศร้าเบิ่งเพราะว่ามันผ่านสองรอบ แต่ว่าเครื่องเราจะหดแน่อยู่ <coughs> ไปรุ่นเล่าน่ะ ไปรุ่นเล่า โอ้ย <coughs> ขั้นข้อมาที่นี่ เอาฝากเบอร์มาเอาที่นี่ครับ
083
083
9020
9020
361ครับ
361
ครับ
ความสูงประมาณซ้ำกันกับแม่เมื่อกี้เนาะคุณพ่อเนาะผมคิดว่านะ
ครับผมครับผม
เอาคุณพ่อยังล่ะเอาไม้เบิ้ง คุณพ่อซื้อยัง
คุณพ่อสื่อพ่อแก้ว
พ่อแก้วเนาะ
ครับ
สรุปว่าตัวนี้คือ เป็นงวดถือว่างวดทับแล้วแต่ว่า ได้สองรอบอะเนาะ
ครับแต่บ่ได้ตรวจท้อง
แต่ใบตัวทอง
ครับ
ครับนมซีครับได้คุณพ่อแก้วบ้านไหนล่ะครับ
ครับ บ้านกอ
บ้านกรออำเภออุทุมพร
ครับ
งัวในพื้นที่พี่น้องครับมากก็จังมาหาเอา
ครับงวดในพื้นที่ครับ
น้ำหาบัดกอ ไปหาพ่อแก้วอะไรอยู่บันกอเด้อพี่น้องเด้อบันกอออกไปทางราศีสไลด์บัดก่อนถึงสมปอย
บอบันก้อนนี่ใกล้ๆจากนี้ไปหากิโล
อ๋อบันกออุทุมพรเนาะ
ครับ
อันนี้แหละครับ
กอใหญ่กอใหญ่
พ่อใหญ่ คุณเอางวงามๆมาขายตลอดครับพี่น้องรับประกันทุกอย่าง
ครับรับประกันให้ทุกอย่างครับทุกตอน
ทุกถอนทุกอย่างโอ้ตัวนี้มัก KF31 ตัวนี้แล้วงามแม่งตัวนี้เนาะ
ครับมดลูกออก ครับรับประกันส่งคืนได้ มีปัญหา
เอาพ่ออย่ามาเด้อพ่อเด้อมื้อนี้ครับอย่ามาอย่ามาอย่ามา
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ที่เปิดให้ราคาให้เด้อพ่อเด้อ งัวโคมแม่ลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้องเด้อ ตัวน้อยๆงามเด้อพี่น้องครับ สายพันธุ์หยังนี่คุณพ่อเพิ่นบ่ได้เก็บใบอันไว้เนี่ย หัวธรรมชาติเด้อพี่น้อง หัวธรรมชาติ งัวนี่จักเดือนละพอเดือนกว่าได้บ่เดือนกว่าเนาะ
บ่ทันถึง 2 เดือนหรอก2 เดือนนี่ล่ะ2 เดือนนี่ล่ะ
มึงแม่เรากับลูกเรายืนคู่กันนะ ประมาณเดือนกว่าดอก คุณแม่เราอยู่คุณ ครับ แม่เพิ่นสูงประมาณ140ปลายเกือบ 150ประมาณนั้น
คุณแล้วครับ 145บวกคุณละ
โอ้ยเพิ่นได้แม่เพิ่นมาเลยนี่ ได้สีแดงแม่เพิ่น แม่เพิ่นก็นมงามดีเนาะ นมดีร่างนมดีครับพี่น้อง เครื่องดำบ่พอ เครื่องดำบ่ จากจ้อยหน่อยนึงเพราะว่ามันขาดน้ำเลี้ยงมันให้นมลูกเพิ่น เป็นหยังครับพี่น้อง เพิ่นขาดน้ำเลี้ยงนิดนึง ฝนสิตกบ่ล่ะ อยากได้เท่าไหร่ล่ะพ่อ
ได้70,000นี่ล่ะ
70,000เนาะ แต่แม่ท้องว่างอยู่นะพ่อเนาะ ท้องว่างอยู่ อยากได้70,000สวยๆ จะมีเบอร์โทรศัพท์บ่
นี่
โทรศัพท์เจ้าฝากเรื่องมา
093
093
490
049
0
0
2088
2088ง่อยใส่บ้านได้พอ
มาสดไฟ
สนฝ่ายเนาะ สนฝ่าย ตัวไหนแมนบ่ บ่แมน
ของผม
มาตัวต่อไปพี่มาต่อเลยมา เปิดต่อเลยครับ มาคุณพี่มาต่อเลย มาลั่นวิดีโออยู่ตัวนี้ โอ้ยคนมาเด้อพี่น้องโอ้ย <laughs> อ่ะคุณพี่ลูกนี่ตัวไหนนี่พี่ลูก
ตัวนี้บอก
หูบ่
งอลูกแรกครับลูก
บ่แม่นลูกเพิ่นสายพันธุ์หยังบัก
581ครับ
ลูก
SK 581
SK บ่
พริกแดง ลูกพริกแดงนะครับ
อ๋อลูกพริกแดง KF K68 ดิ
SK 581ครับ
SK 581เอาเพิ่นว่า ลูกหนาเนาะ
ครับ
ลูกงามเนาะ
5 เดือนครับ
ลูก5 เดือนครับหนาๆใหญ่ๆ
แม่ลูกแรกครับ
แม่ลูกแรกพร้อมแม่นี่น่าจะเป็นงัวไทยกลางเนาะ
ครับ
ไทยกลางผสมหน่อยนึงเนาะ เบิ่งหูแม่เพิ่นก็ได้เพราะมันเจิดมาด้านหลังนี่เป็นงัวไทยกลางงัวไทยกลางสังเกตง่ายพี่น้องงัวไทยกลางสิให้ลูกทรงลูกงามนะ แม่จากจอยนิดนึงพอไปไถนมลูกเพิ่น เอาพี่น้องครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรก
ก็เลยจอยเนี่ย
จากจอยหน่อยนึง ราคาจะได้เท่าไหร่ล่ะพี่
เปิดไป75ครับคู่นี้
75,000เนาะ เป็นราคา75,000
งวด
เอามาที่นี่ฝากเบอร์มาพี่ ฝากเบอร์มา
094
094
380
380
0979
0979พี่น้องมักก็จังโทรมาหาเด้อครับเด้องัวอยู่บ้านไหนพี่สวนฝ่ายบ่
อยู่
อยู่นำกันบ่
โนนหาน6เนี่ยครับ
อ๋อบ้านนั่นก็
โนนหาน6
โนนหานหกอำเภออุทุมพรนี่บ่
ครับผมตำบลสำโรงนี่แหละครับ
ตำบลสำโรง พี่น้องมักก็จังโทรมาหาเพิ่นเด้อครับพี่น้องเด้อ งัวราคา75,000นี่หลักๆเราอยู่ที่ลูกเนาะ
ครับ
แม่ท้องว่างนะพี่เนาะ
พอว่างครับ
ครับผมแม่ลูกลูกตัวแรกเพิ่น ปะเชื่องดีครับตัวนี้นะตึกเลยเนาะ ลูกบางยังก็ลืมเอามาอีกทวนอยู่แล้วนึง
อย่างที่ 581ครับผม
581เนาะ
SK 581
SK 581
พริกแดงครับ
พริกแดง SK 581โอเคพี่น้องมักกระทั่วมาโอ้ย พับหน้าพับหลังดีครับผม
ต้นครับ
คอแข้งคอขา
ยก
เชื่องเลยเนาะเพื่อนบาด ออกที่ลูกตัวนี้ครับผมหลักๆออกที่ลูก เอาให้มานะพี่เด้อ
ครับผม
คุณพี่ยังล่ะครับลืมซื้อ
ชื่อแอดครับผม
แอดเด้อพี่น้องพี่แอดว่ายูทูบพ่อนี่แหละครับผม แม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องเด้อคมต่อไปเนี่ย งัวพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นบอกว่าผสมหลอดแต่ว่าหลอดเรานี่ เรา บู้ว่าหลอดตัวใดเราเฮ็ดเสียเราว่าซั่น ผมมองแล้วมันน่าจะเป็นแบบ บ่น่าฟันธงพี่น้อง เนาะงามอยู่พองามอยู่ตัวนี้งัวน้อยตัวนี้ งัวน้อยงามอยู่ แม่ป้ายหูดำบ้ามันคักๆเลยพี่น้องขาโบด จอยนิดนึงพอหายนมลูก ลูกนี่ได้แม่มาเต็มๆเลย ลูกได้แม่มาเต็มๆเลยพี่น้อง อาดลาดเลย ลูกได้แม่เต็มๆครับ หน้าสวยๆงัวตัวแม่ อาด ยังเป็นเด็กน้อยเนี่ย น้ำลางโยดเลยครับ ใส่ได้ใส่ได้ ลูกนี่ได้แม่มาตลอดเลยพอเนาะ ว่าแม่ไม่ลูกแต่ว่าหลอดพอเพิ่นจำบ่ได้เพิ่นเฮ็ดเสียว่าซั่น จักได้เท่าไดล่ะพ่อ
โอ้ยว่า 50,000บ่ว่า57,000
50,000บ่ 57,000อ๋อ ราคา57,000ประมาณนี้ล่ะพี่น้องครับแม่เพิ่นสูงประมาณ150 145เกือบ50ปลาย ประมาณ50เนาะพอเนาะแต่ว่าผมมองว่าน่าจะเป็นบักพริกแดงเด้ หัวมันโหนกๆนะ
มันสงสัยหนา
สงสัยอยู่
เพราะว่าหนามันได้
หนามันได้พริกแดง SK 581คืองวดตัวเมื่อกี้เนี่ยที่ผมไปทายอยู่นะคล้ายๆกันนะ57,000พี่น้องเด้อ พอมีเบอร์โทรศัพท์บ่ล่ะ เบอร์เจ้ามีบ่
บ่
ฮะ
โทรน้ำกันกับผู้ใหญ่เทียบก็ได้
ผู้ใหญ่เทียมบ่เทียมทางไหน
นั่นก็โทรกับผู้ใหญ่เทียบ
ใส่ผู้ใหญ่เทียบ บ้านใดบ้านใด
บ้านทับช้างนี่บ้านทับช้างอยู่หลังโรงเรียนกาแฟ
บ้านทับสร้างเนาะ พี่น้องอยู่หลังโรงเรียนกำแพงเด้อ ครับ ไปหาซื้อพอยังล่ะเวลาเขาไปหาง้อ
ชื่อว่าผู้ใหญ่เทียบ
ผู้ใหญ่เทียบเนาะหลังโรงเรียนกำแพง
ผู้ใหญ่เทียบ
ครับ 57,000พี่น้องมักกะจังโทรมาครับพี่น้องครับโทรไปหาผู้ใหญ่เทียบ ให้มาเด้อพ่อเด้อมื้อนี้ครับ
424
424
5961
5961 งัวผู้ใหญ่เทียบเด้อทับสร้าง
พ่อใหญ่เทียบไปรับสร้าง นั่นคนนะกะ56,000คือกัน
เบิ่งแองกัดใหญ่เด้อสีดำๆนี่ครับพี่น้องเด้อ แองกัดใหญ่ๆนี่งัวสายเนื้อเนาะ ความสูงประมาณ100ประมาณ100เท่าไหร่นะวัดนะบ่ พี่ได้วัดนะบ่ ความสูงนี่ประมาณกะเนาะประมาณ150ประมาณ150ครับพี่น้องครับแองกัด ใหญ่ๆยาวๆด้านหนาลึกๆสายเนื้อครับพี่น้อง เท่าไหร่ล่ะพี่ อยากได้
44,000ครับ
44,000บ่
ห้อง
ห้อง44,000โอ้ เป็น พอพันในสบายเลยพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อ44,000เป็นพอพันกันได้ครับพี่น้องครับ แองกัดแองกัด ไข่บักไข่เงี้ยอ่อนโตนเลยล่ะ อยากได้44,000อยากได้44,000
ฮะ
ราคาจะได้เท่าไหร่
ราคา
ครับผม
43,000 ครับ
44,000 เอาฝากเบอร์โทรศัพท์ครับ
098
098
676
676
0369
0369เนาะ
ครับ
ครับ
อยู่สำโรงทาบ
สำโรงทาบ
ไผ่ปัง
เอาให้ปังเนาะ พี่หมู่บ้านอยู่วันเสาร์มันมีอยู่สีขอบางวัน
มี
งัวหลายบ่
หลายอยู่ครับ
อ๋อวันเสาร์ไว้เนาะ
ครับ
พี่น้องเด้อวันเสาร์เดี๋ยวสืบไปทายให้นะพี่น้องเด้อต้องให้ปังครับผม มากระโทรมา40,000เนาะพี่เนาะสี่เท่าไหร่ก็40,000
ของขายมีอยู่ต่อได้หลายอยู่
ของขายมีอยู่ มากระโทรมาพี่น้องเด้องัวสายเหนือครับ